นัดพิษณุโลกตีสกูแบ็กถอยหลังสองคะแนนครับ จ่าตองครับบีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองครับบีโดนเปลี่ยนไปครับเดินทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ รายการเทศไทยโอราชันครับของ เทศบาลพระนครศรีอยุธยาร่วมกับนะครับสมาคมกีฬาเปตอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นะครับวงเล็บว่ากรุงเก่านะครับ ชิงชนะเลิศโบโบราณคู่ที่สองครับ พี่ช้างกับจ่าตองครับ ชิงกับนี่ครับน้องนัทกับน้องโด่งครับคู่นี้ครับ ชนะพี่อ๋องมาครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับ
นี่สิบสามนะ สิบสาม
สามคะแนนครับ คู่ชิงชนะเลิศครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับพี่ช้างอยุธยาครับที่ เมื่อก่อนนี่จับคู่กับพี่อ๋องอยุธยาครับ จับคู่กับจ่าตองครับวันนี้ครับ ช้างเป็นมือวางนะครับ นัดพิษณุโลกวันนี้ออกไลฟ์สดหลายครั้งมากครับนะครับ เดินทางมาสู่รอบชิงชนะเลิศครับ ช้างขึ้นมาเปลี่ยนครับ ยกขึ้น มาลูกนี้เลยครับ นัดพิษณุโลกตีสกูแบ็กถอยหลังสองคะแนนครับ นี่ครับนิ่มๆเลยพี่ช้างบอกสบายครับอย่างนี้ครับไม่กดดันครับ มาดู โด่งชัยภูมิครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดเลยครับ โอ้โหคู่นี้ครับ ฝากแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับยกขึ้นมาลูกนี้เลยครับเอาครับวังโบราณเก็บหนึ่งแล้วครับ พลาดมาไหร่โดนมานั้นครับลูกวางทางวังโบราณนี่เหนียวหนึบครับ สามคะแนนครับ เดินทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับสิบเอ็ดได้สิบสามคะแนนครับ ช้าง อยุธยาเปิดมาลูกนี้สวยครับ อืมครับ ไม่เน้นบูครับ นี่ก็บูอยู่ครับตั้งแต่เช้ายันเย็นตีอย่างเดียวครับยกขึ้น มาลูกนี้ครับผิดครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ผิดอีกครับเอาครับโอ้โหซุปเปอร์ช่างครับเกิดอะไรขึ้นครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ เมื่อกี้นี้ใส่พี่อ๋องเป็นทายุเลยครับน้องนัทครับ ยังครับ เปลี่ยนแล้วครับ ยังครับ โด่งชัยภูมิ ยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ ชาตองครับบีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับบีโดนเปลี่ยนไปครับ สุดช่างเหลือใบสุดท้ายครับ นัดพิษณุโลกยกขึ้น มาลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ โอ้โหแต่พี่ตองเดินมาครับไม่เปลี่ยนไม่ว่าครับขอพี่ ตีเปิดทางเป้าออกหรือเปล่าครับ โอ้โห ครับมายังไงครับพี่ตอง เก็บสามคะแนนไปเลยครับ หกต่อศูนย์ครับ มาอย่างเมื่อกี้อีกแล้วครับทีม โอ้โหช้างขึ้นอย่างเดียวครับ รอดูคู่นี้ครับ น้องนัทนี่พลาดไปสองไม้ครับโดนไปหกยกขึ้นมาลูกนี้กลับมานะครับ โอ้โหครับ นี่ครับปัง เอาพี่ต๋องตียังไงครับติดคืน ติดคืนครับ นัดพิษณุโลกครับ ยกขึ้นมาครับ โด่งชัยภูมิ ยกขึ้นมาตีติดเลยครับ
ยุคนี้อาชีพเดียวไม่พอต้อง
ช้าง อยุธยาขึ้นมาลูกนี้จะซอฟครับแต่ไม่เปลี่ยนครับ โอ้โหไม้นี้ครับโดนซุปเปอร์ช่างถล่มแน่ครับ อือหือไม่โดนครับขึ้นมาเก็บสองครับ ไม่ได้อีกครับ ซุปเปอร์ช่างเปิดเกมมาครับลูกนี้ครับ คุมโซนห่างๆฮะ ช้างครับยกขึ้น มาลูกนี้สวยครับ โอ้โหคู่นี้เล่นกันแบบว่า ใส่กันไม่ยั้งโอ้โหรุดมือครับลูกนี้ครับ นัดพิษณุโลก ยกขึ้นมาตีติด ช้างวิทยาครับขึ้นมา อีกหนึ่งใบครับเปลี่ยนครับ ยกขึ้นมาใส่คาครับลูกนี้ครับ ไม่มีจังหวะสโลว์เลยครับคนนี้ออกคนนี้สวนยกขึ้นมายังไม่เปลี่ยนครับ ช้างขึ้นมาตัดแต้มครับเหลือ เปลี่ยนครับ นี่คู่ชิงชนะเลิศครับสิบสามคะแนนโด่งชัยภูมิยังไม่โดนครับ ไม่ตรงครับลูกนี้ครับยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบ ครับวังโบราณเก็บไปหนึ่งครับ สองคะแนนครับ ครับเป็นแปดต่อหนึ่งครับ โอ้โหฝนมามืดเลยฮะจะทันไหมเนี่ยครับ วังโบราณครับ เปิดเกมลูกแรกมาบีบเลยฮะ ดูครับ ลมพัด ช้างมองดูท้องฟ้าข้างบนครับอาจารย์หนูก็มองครับจะทันหรือ ไม่ทันครับ นี่ครับพัดมาแล้วฮะ เปลี่ยนครับ ช่างส่งโด่งชัยภูมิมาวางอีกหนึ่งใบครับ ยังไงครับเปลี่ยนแบบห่างๆครับ โอ้โหครับช่วงนี้ครับเป็นหน้า ฝนแล้วครับจัดไปตามอะไรก็ต้องระวังครับ นี่ลมมาครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ นี่ครับทองล้มหมดเลยครับยกมาครับ ครับหมดเลยครับ โอ้โหครับคุณผู้ชมดูครับ ขอปิดสตรีมไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ